อ่ะ สวัสดีครับ อ่ะ แดงๆ ท่านผู้ชม มา บัดที่นี่ติ มาไสล่ะ มื้อนี้ผมพ่อทองแหล่คนเดิม พาหมู่เจ้ามาเป็นโค้งสุดท้าย หม่องใดติ ปู่ขุนหาญนะครับเนาะ ปู่ขุนหาญเป็นโค้งสุดท้าย เป็นงวดที่ 10 ของเพิ่นนะครับเนาะ งวดที่ 9 ก็ให้มาแล้ว มาขอสองเทื่อก็ให้เข้าทั้งสองเทื่อนะ มาที่นี่สิพาไปเบิ่งบรรยากาศของที่ว่าเพิ่นขยายเส้นทางที่ว่าปู่ขุนหาญเนาะครับเนาะ นี่นะครับเด้อ คือ นี่ ผู้ใดเคยมาปู่ขุนหาญนี่ก็สิได้ฮู้นะครับเด้อ บัดที่นี่ทางเส้นนี่ เพิ่นเห็นบ่ เป็นสองเส้นนะครับเด้อ เป็นสองทางเลยท่านผู้ชม เป็นคล้ายๆกับว่าสองเลนนางสินะเนาะครับเนาะ นี่นะครับเด้อ บัดที่นี่มันก็สิได้กว้างขวางนี่ครับเด้อ เพิ่นเฮ็ดเป็น นี่ ต้นไม้นี่เป็นเกาะกลาง บ่ได้สิถมไปอีกนะครับเนาะ เห็นบ่ครับ ส่วนถมกับถมกับเป็นทางไป ส่วนบ่ทันถมก็มีท่านผู้ชม นี่นะครับเด้อ กะบารมีของปู่ขุนหาญ ผู้ใดได้โชคได้ลาภกับเพิ่น นี่แหละครับ มาสร้างมาแปลงให้หมู่เจ้าเห็น เพิ่นอยากดังเด้ ปู่ขุนหาญเนาะครับเนาะ นี่นะครับท่านผู้ชม มา ไปว่ากันบัดที่นี่ไปขอโชคขอลาภกับเพิ่น นี่ครับเด้อ ไปขอโชคขอลาภกับเพิ่น ปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ มื้อนี้มากับไผติ ไหนดูก่อน นี่เด้ มากับไผล่ะ มากับน้องเล็ก 1 กอไก่ จอจาน 101 6570 นี่ เกิดคือได้เบิดเนาะครับเนาะ ไปขอพร้อม พ่อทองเดิมคนแหล่ พ่อทองแหล่คนเดิม ท่านผู้ชม นี่ครับเนาะ ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญครับเนาะ ปู่ขุนหาญครับ มื้อนี้ผมพ่อทองแหล่คนเดิม ลูกในบ้านหวานในสวนของปู่ขุนหาญมาฮอดมาถึง 10 บ้านซาห้าบ้านลือ มาขอเป็นโค้งสุดท้ายเป็นงวดที่ 10 เนาะครับเนาะ นี่ อ่ะ ท่านผู้ชม ไปขอพร้อมข่อย ว่าเพิ่นสิให้จังได๋เนาะงวดนี้ งวดที่ 10 เด้อปู่ โค้งสุดท้ายพร้อมนะเนาะครับเนาะ ก็พาหมู่เจ้าไปเป็นโค้งสุดท้ายเนาะครับ อ่ะ ปู่ครับ จัดให้ผู้ข้าสามตัวสองตัวนะครับนะ เป็นโค้งสุดท้าย ผมขอขอบคุณย้อนหลังอย่างคัก อ่ะ ท่านผู้ชม มาตั้งห้วยไร่พร้อมข่อย บ๊ายบายสิค่ำนี่ ตะเวนสิตกดินนี่ จังว่ากัน ยามนี้ต้องไปให้โชคให้ลาภเนาะ ตั้งห้วยไร่ก่อนเนาะครับเนาะ ไปท่านผู้ชม นะ คักๆ กันนะ สวัสดีครับ FC พ่อทองแหล่ทั่วโลก มาที่นี่เป็นงวดที่ 10 โค้งสุดท้ายของพ่อทองแหล่คนเดิม สิมาขอโชคขอลาภกับปู่ขุนหาญคักๆ กันนะท่านผู้ชม <coughs> นะครับเนาะ งวดที่ 9 ที่ผ่านมาติ แก้มือนั่น ให้เข้าถึง ขอสองเทื่อ ให้เข้าถึงสองเทื่อท่านผู้ชม บัดที่นี่ติ โค้งสุดท้ายในบัดที่นี่ บ่ใครเพิ่นให้คักๆ กันนะ งวดที่ 10 นี่ คือคักแท้ มา บ่ไหว้มากราบมาเกล่าว มาหยังความไข่ตัวผู้เจ้า เนาะครับเนาะ ขอเลขเซียมซี <coughs> สามตัว และสองตัวคือเก่าแล้ว ปูนะครับ ลูกในบ้านว่าในสวน ทองแหล่คนเดิมขี้ดื้อมาแล้ว มาหาคือเก่าล่ะ จัดให้คักๆ โลดเป็นหยัง จนได้กับปู่ขุนหาญ โชคลาภใหญ่จนว่าขี้คร้านเลยเป็นหยัง จนว่าเข็ดเนาะครับเนาะ มาท่านผู้ชม มาจุดธูปจุดหยังบอกกล่าวนกนกละมาส่งจิตส่งหยังมาหาเพิ่นตัวเพิ่นสิให้โชคให้ลาภอย่างครั้งในงวดนี้ ไผบุ คือจังยืนบังเสาเบิ่งพอทองแหล่คนเดิมนี่ล่ะเดี๋ยวไปจังสิ อย่าตื่นอย่าท่วงผู้ขานะครับเนาะปู่ขุนหาญครับ สิคำจังสี่แล้ว มาผู้เดียวเก่าล่ะมาหาปู่แล้วนะ มาท่านผู้ชม ส่งกินส่งหยังมาครับนะ นะโมตัสสะภะคะวะโต แน่ข่อยว่าตัวข่อยไปเห็นนี่หยังภะคะวะตัวคนเรากำลังสิท่วมขี้เกียม เห็นบ่ไปไล่ตังเอาไหมปู อ่ะนะโมตัสสะภะคะวะโต มึงเป็นบ้าดิพ่อใหญ่นี่เจ้าเป็นหยังนอ นะครับ มีหยังบูบ่เดี๋ยวเบิ่งหน้าผมอยู่นี่ บังอยู่อันนี้ไม่นี่ บ่สิอดว่าตัวบ่ได้ผมว่าสิว่าตัวหยังนี่มันมาขัดจากว่าผมอยู่นี่ ปู บอกเพิ่นให้ลบเด้อครับนะ ผมบอกบ่ออกอยู่นี่ ไปแล้ว นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุเด้อปู่ขุนหาญ ผู้ศักดิ์สิทธิ์ 10 บ้านซ่า ห้าบ้านลือ มื้อนี้ผมพ่อทองแหล่คนเดิม ลูกในบ้านหวานในสวนของปู่ขุนหาญ ผู้ศักดิ์สิทธิ์เนาะครับเนาะ มื้อนี้มาขอบคุณย้อนหลังอย่างคัก ที่ให้โชคให้ลาภช่องพ่อทองแหล่คนเดิม งวดที่ 9 มาสองเทื่อ เข้าทั้งสองเทื่อท่านผู้ชม นี่นะครับนะ งวดนี้ผมพาเอฟซีเพิ่นมา ขอเป็นงวดที่ 10 ปู่ งวดที่ 10 จัดให้เพิ่นคักๆ เอาปังๆ สามตัวกับสองตัวนะครับเนาะ เอาปังๆ ผมหวังว่าปู่ขุนหาญนี่สิหยิบเลขท้ายรางวัลใหญ่ให้แก่ผมผู้ข้าเป็นงวดที่ 10 คันงวดที่ 10 เข้านี่จังว่ากัน เดี๋ยวต่อไปนี่ ปู่ขุนหาญสิให้ต่อยจักงวดจังว่ากันนะครับเนาะ เอาเป็นงวดที่ 10 ให้มันผ่านไปซะก่อนนี่ ปู่ครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าอีกต่างหากนะครับเนาะ ขอขอบคุณปู่ขุนหาญล่วงหน้าที่ให้โชคให้ลาภช่องพ่อทองแหล่ หนีร้อนมาพึ่งเย็นนะครับเนาะ มาหาปู่ขุนหาญนี่แหละ อยากได้โชคได้ลาภใหญ่ต่องวดติดต่อกันนะครับเนาะ เอา มาที่นี่ เลขเซียมซีนั่นล่ะ คือมาขอทุกเที่ยวนะครับนะ สามตัวกับสองตัว หลังจากผมกล่าวจบ ผมก็สิขอเชิญปู่ขุนหาญลงจากบัลลังก์มา หยิบเลขธูปให้มันรู้คักๆ กันนะ ก็เลขธูปอะไรเขามาทั้งสองเที่ยวมาหันคนที่ 9 ท่านผู้ชม อ่ะ หลังจากผมกล่าวจบ หยิบมาคักๆ มีแต่ปู่ขุนหาญละฮู้ <coughs> ธูปอยู่ในนี่นะครับเนาะ มีแต่ปู่ขุนหาญผู้เดียวฮู้ <coughs> ขอขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งล่วงหน้า ผมหวังว่าปู่ขุนหาญสิโปรดประทานเลขท้ายสามตัว ให้กับผมช่องพ่อทองแหล่คนเดิม อย่างคัก อย่างสูงสุด อย่างแน่นอน เอาปังๆ เป๊ะๆ ตรงๆ ว่าปู่เลขปั๊บ สาธุ คล้ายๆ กับตัว คล้ายๆ กับตัวกับแก่ เหลียวเบิ่งหน้าผมนี่ ยิงแข้วใส่นี่ ไปบ่ได้แล้วครับ เพราะต้องได้เห็น คล้ายๆ แล้วครับเนาะ แต่ว่าลบไปแล้วล่ะ อยู่ในหั้นล่ะครับ สังเกตเบิ่งเด้อ อันนี้สีลม หาลังเถื่อ ท่านผู้ชม มาที่นี่ติ ปู่ <coughs> ขอเชิญลงจากบัลลังก์มา หยิบเลข <coughs> เลขธูปคักๆ กันน่ะ อุ้ย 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 ข่อยว่าจะพลาด นี่นะครับ อยู่นี่นะครับ ปู่ขุนหาญ <coughs> งวดที่ 9 นี่ก็เป็นเลขธูปนั่นละ เที่ยวแรกก็เป็นเลขธูป เที่ยวที่สองก็เป็นเลขธูป เอ้า มาที่นี่งวดที่ 10 เชิญปู่ขุนหาญมาพิจารณาเบิ่ง มาหยิบให้ผู้ข้าคักๆ อยู่ในเบิ่งข้าเป็นงวดที่ 10 เอาเดี๋ยวนะครับนะ ปึ๊บ ใส่ตักอยู่แต่ว่าถึงนวลลงหนาเนาะครับเนาะ มาไว้เข้มไว้เด้ จุดเบิ่งพร้อมกันคักๆ <coughs> ลมว่อยๆ คือยังฝนที่ตกนั่นละ แต่ว่าเมื่อคืนฝนตก แต่ว่าตกบ่โดนดอกว่า คืนนี้เขามีงานบุญหมอลำ ผมคิดว่าหมอลำสิตกห้ำฝนอยู่เมื่อคืน บ่ตกเว้ย นะครับเนาะ ฝนตกห้ำหมอลำ โอ้ย ใหญ่นี่แหม หมอลำตกห้ำฝน โอ้ เจ้าเป็นบ้าเนาะ ผมคิดว่าฝนสิตกห้ำหมอลำ บ่ตก คืนว่า ธูปอยู่นี่ก็หลายอันนี้ดอก แต่ว่าผู้ใดมาจุดแน่ล่ะ ของไผแน่ เอาของพ่อทองแล อยู่มอๆ นี่ล่ะ เดี๋ยวข้อยสิบอก เดี๋ยวหลงเด้ เคยหลงติ <coughs> เห็นอยู่ไหม มา ปู่ บัดที่นี่ติ ปัจจัยที่หยังล่ะ จุดพลิก เลขเซียมซี สี่เซียม อ่ะ ปู่ครับ ใจหายเลยบางหัน เห็นแม่อันนั้น เห็นตัวนั้น เว้าไปบ่เป็นเลย อ่ะ ปู่ มาที่นี่ ลงจากบัลลังก์มา ขอเชิญมาหยิบเลขเซียมซีสามตัว เป็นเลขรางวัลท้ายรางวัลที่ 1 สามตัวกับสองตัว เลขท้ายรางวัลที่ 1 สามตัว งวดประจำวันที่ 16 มีนาคม พ.ศ. 2568 เอาคักๆ นะครับนะ สามตัวตรงๆ เปี้ยๆ ไปโลด สามตัวเลขท้ายรางวัลที่ 1 นั่น อ่ะ ปู่ เอา หมายแรกเขาเลขท้ายรางวัลที่ 1 เชิญครับท่าน เอ้า แน่งแน่งเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งหมายแรกบุญหารหยิบให้หมายเลข 3ครับ หมายเลข3เว้ยหมายเลข3นี่มันธรรมดาได้นี่เป็นให้หมายแรกเป็นหมายเลข3ท่านผู้ชม โอ้ ต่อจากหมายเลข3มาคุณนะต่อจากหมายเลข3มาเป็นหมายที่2ยักษ์ขักรางวัลที่หนึ่งนี่เนี่ยเอาหมายที่2ต่อจากหมายเลข3มาเชิญกระทัดเอ้า หมายที่สองต่อจากหมายเลข3มาบุญหารหยิบให้หมายเลข ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่าถูกชม ร่วมกัน35 35มา ต่อจาก35มาปู เอาปูกุณานครับบัตรที่นี่เป็นตัวตัดสินต่อจาก35มาเป็นเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งปู เอาต่อจาก35มาเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งไม้ที่3ไม้ตัดสินงวดประจำวันที่16มีนาคมพ.ศ. 2568เอาครับไม้ตัดสินวางปุ๊บได้ปั๊บปูกุณหาร เชิญครับท่านเอ้า ไม้ที่สามไม้ตัดสินต่อจากสามหามาเป็นเลขไทยรางวัลที่หนึ่งยักษ์คักผู้คุณหารหยิบไผ่หมูเจ้ายักษ์คักคัก หมายเลข 2ครับ หมายเลข2ร่วมกัน352 352นี่คือเลขไทยรางวัลที่หนึ่งงามเลยนี่352หมูเจ้า เนาะครับเนาะเอา บัตรที่นี่ปูขอเชิญลงจากบัลลังก์มาหยิบเลขไทย2ตัวกันนะ อ่ะเชิญปู่ขุนหารครับเนาะ อ่ะเชิญปู่ขุนหารมาหยิบเลขท้ายข้างล่าง2ตัวให้แก๊บมอบกับช่องของต้องแรกคนเดิมไปฝากไปตอนกันครับกันนะ เลขท้าย2ตัวงวดประจำวันที่16มีนาคมพ.ศ. 2568เอาคัก บนที่ได้หูว่าไผเป็นไผ ให้ช่องพอต้องแลมาติดงวด10งวดติดต่อกันปันนี้อุ้ยไม้ล่างของสองตัวแรกเชิญครับท่านเอ้า ไม้ล่างของสองตัวแรกไม้แรกของสองตัวล่างปู่ขุนหาญหยิบให้เป็นเลขสองตัวไม้แรกจะก่อนหมายเลข 6ครับ หมายเลข6ท่านผู้ชมเลขสองตัวไม้แรกของปู่ขุนหาญหยิบให้สิหมายเลข6นี่แหละ6 9ตัวเดียวกันได้6 9อ่ะ นั่น โอ้ยคอยนะครับนะ ปู บัดที่นี่ต่อจากหมายเลข6มาเอากระคักโลดสองตัวนี่ สั้นๆง่ายๆนี่โอ้ย ให้เป็นหูโลดไอ้ที่6มีหน้านี่งวดที่10เอ้า งวดที่ของปูหรอวะเอ้าปู บัดที่นี่ต่อจากหมายเลข6มาเอาปูต่อจากหมายเลข6มาไม้ตัดสินเลขท้าย2ตัวไม้ที่2ต่อจากหมายเลข6มาเอาปักปักเอาปังปังว่างปุ๊บเลยปั๊บว่างปั๊บเลยปุ๊บไม่ต้องไปกลับไปเก็บที่คานเชิญครับท่านเอ้า ปึ๊บ แน่นๆเพิ่นหายาก เลขสองตัวนี่ตัวตัดสินนี่ตัวจากหมายเลข6มานี่อยากยังยากแน่เพิ่นว่านะครับเนาะอ้าว ปู่ขุนหาญเมื่อกี้ให้เราต่อจากหมายเลข6มาเลขท้ายสองตัวข้างล่าง หมายเลข8ครับ หมายเลข8ร่วมกัน68 68หรือ98เลขเสี้ยมซี่3ตัวและ2ตัว ออกมาแล้วครับ บุญหาใจให้แล้ว ขาน เลขท้ายรางวัลที่1งวดประจำวันที่16มีนาคมพ.ศ. 2568เลขที่ออก ปู่ขุนหาญเพิ่นจัดให้นะ352 352นี่คือเลขเซียมซี่ปู่ขุนหาญเพิ่นจัดให้อ้าวเลขท้าย2ตัวข้างล่างงวดประจำวันที่16มีนาคมพ.ศ. 2568ปู่ขุนหาญเพิ่นจัดให้2ตัวข้างล่างตี68 68หรือ98สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น ความเชื่อส่วนบุคคล ช่องพ่อทองแหล่คนเดิมไม่สนับสนุนให้ท่านไปยุ่งเกี่ยวกับการพนันทุกชนิดยกเว้นฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ได้เกือบขาด นี่นี่แม่นอยู่อ่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปแล้วจอดยักคักเด้ง จอดเบิ่งเด้อ เดี๋ยวเลขธูปลงก้อนเด้ ไม่ได้เลขกระซาบข่อยต้องพามือเจ้าเบิ่งเลขธูปเจ้าก้อนน่ะ ให้เพียงนี่ข่อย เคยอยู่มีหมองอยู่บ่เนาะครับเนาะ มันจะก้อนเนี่ย เห็นป่ะไม่ลงไป โอ้ เลขธูปอยู่นี่สักลากเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เลขธูปเก่าอยู่นี่ เจ็ดอัน นอนเองแม่งอยู่ก็มี เอา เจ้า ของพ่อทองแหล่นะครับนะ เลขโชว์ได้ละ หมายเลข 6 มัน 6 คือ 8 บ่ เดี๋ยวเจ้ามือเจ้าจะว่ากันนะครับนะ มัน 6 คือ 8 บ่ 6 แล้ววะ อ่ะ 6 7 เหรอ เดี๋ยวมาเบิ่งพร้อมกันนะครับเนาะ นี่ อ่ะ ให้โชคให้ลาภผมนะครับ มาท่านผู้ชม มาเบิ่งเลขธูปแล้วก็ปิวเลยเด้ โอ้ย ได้ฟังเสียงเด้ ปิวยังไว้เด้ข่อย ก็ยังนี่ว่าแตะปิวเนาะ ปิวแล้ว เจ้าปิวยัง เจ้าคือสิว่าแตะปิวสิ เจ้าเป็นบักนุนไหม เป็นบักนุนก็ปิวได้อะ ลมแฮงเด้ มา เดี๋ยวจะมาจ่อเบิ่งเลขธูปพร้อมกัน มาเบิ่งพร้อมกันกันนะ มันคือหลายแท้เลขธูปอยู่นี่ เบิ่ง อ่ะ หมู่เจ้าเบิ่งเจ้าก่อน ของอยู่นี่ละ อยู่อันของเก่าเพิ่นนี่ละ มาจุดไว้ เอา ให้เรียกเอา บื้นบ่อยาก แคปไว้ บ่พากดอก หมู่เจ้าเบิ่งเอา อ่ะ นี่แหละครับ อันที่พ่อทองแหล่จุดนี่ นี่ครับ 6 7 เหรอ ซ้ายมือนะครับนะ นี่นะครับ อันซ้ายมือนะครับนะ 6 7 แล้วนี่ ที่ว่าพ่อทองแหล่ปู่ขุนหาญหยิบให้นี่ 6 7 แล้วนะครับ บัดที่นี่ตัวที่สามตี แต่ค่อยเบิ่งพร้อมกันตัวที่สามนั่น ว่าเพิ่นสิให้จังใดปู่ขุนหาญนี่เนาะครับเนาะ งวดที่ 10 วันนี้แหม โอ้ย ผมไม่อยากพากให้แน่นอนแหละ อยากกับอยากคัก ท่านผู้ชม นี่แหละครับ พอสมพรปากพ่อทองแหล่คนเดิม ปู่ขุนหาญเพิ่นได้โตนตัวเนาะครับเนาะ สมพรปากที่พ่อทองแหล่เว้าหยังกะปู่ขุนหาญเพิ่นก็จัดให้ตามที่พ่อทองแหล่ขออยู่เนาะครับเนาะ ขอให้เพิ่นว่าอันงวดที่ผ่านมางวดที่ 9 บ่หัน แก้มือก็แก้ได้นี่ครับ ขอแก้มือได้ล่ะ งวดที่ 9 เนี่ยให้เรียกธูปตัวให้ใครบ่ขอสองเทื่อเขาสองเทื่อแหมเนาะครับเนาะ บัดที่นี่ไม่จะไปแก้เก้อ ปู่จัดหนักตรงๆ เปี้ยๆ ขี้คร้านมาแก้มือวะเนาะครับเนาะ ก็เกาตรงๆ ให้เพิ่นไปฮู้ไปโลด บ่แก้ยากดอก ก็ปู่ขุนหาญก็จัดอย่างคักเนาะครับเนาะ จัดอย่างคักต้องงวดที่ 10 แหม บ่จัดจังใด บักทองแหล่มันได้เว้า มันได้ประกาศทั่วโลกหรอก ว่าปู่สิให้มัน 10 งวด ก็ตามมันแล้วนะครับเนาะ เพิ่นว่า ผมคิดว่าดอกว่า ตามมันละ ปกติตนมัน อยู่ผู้เดียวบักกันนี่ แข้งขามันก็บ่ดี เป็นตาให้มันอยู่ดอกหว่า แม่นอยู่ครับ ผมคิดว่าปู่สิคิดอยู่ซั่นนะ เอา สิไปใกล้ถึงวัดแล้วล่ะ เนาะครับเนาะ เอา นี่แหละครับ โผล่ขึ้นมาแล้ว ก็แม่น 8 หรือ 0 คือเลข 8 เนาะ ก็บ่ 8 กับ 0 ดอกหว่า เนาะครับเนาะ เอาละครับ โผล่ขึ้นมาแล้วครับ ตัวที่ 3 ท่านผู้ชม นะครับ เลขธูปปู่ขุนหาญ งวดที่ 9 งวดที่ผ่านมา ใครเข้าตั้งสองเที่ย เอาคือวางซั่น ข่อยมาขอสองเที่ยเบิ่ง เขาสองเที่ย สองเที่ยติ สองเที่ยแล้วเนาะครับเนาะ ให้เข้าตั้งสองครั้งตัว มาขอสองครั้งก็เข้าตั้งสองครั้ง บ้านข่อยเขาเอิ้น มาขอสองเที่ยก็เข้าตั้งสองเที่ย ให้พ่อทองแหล่เข้าอ่ะ โอ้ย เลขธูปละวะเนาะครับเนาะ 6 7 แล้วเด้นี่ ศูนย์บ่ เบิ่งเอาเด้อครับนะ เบิ่งนำกัน ก็เป็นเลข 0 หรือว่าเลข 8 เบิ่งเอาเด้อ ก็ว่ามันมองกล้องคือ 0 เนาะ โอ้ เป็นสันเนาะ ยินไหนเนี่ย ปู่ขุนหาญเพิ่นจัดหนักให้อะ ทองแหล่ ครับ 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 งวดที่ 10 จัดไปโลด ส่งท้าย เขาเอิ้นว่า ถิ่มทวนไปเลย เข้าทั้งสามตัวสองตัวไปโลด แจ็คพอตแตก อ่ะ ชัดเจนแล้วครับนะ ชัดเจนแล้ว ปู่ขุนหาญหยิบเลขธูปให้ช่องพ่อทองแหล่คนเดิมไปฝากไปต้อนพวกเจ้า นะครับเนาะ อ่ะ 670 670 นะครับนะ อ่ะ หมู่เจ้าเห็นเป็นดอกเดียวก็นั่นก็เป็นมาบอกพ่อทองเดิมคนแลนะครับเนาะ แต่ว่าสายตาข่อยนั่นเห็นเป็น 670 670 ใครเป็นเพี้ยนไปก็นั่นก็ 8 ก็ได้ 670 นี่มันเข้ากับ กท. รถพ่อทองแหล่อยู่เด้อเนาะครับเนาะ เอาเพิ่นให้แล้วครับ จัดหนักเอาละ 670 หรือ 970 นี่ เบิ่งพร้อมกันอย่างคักแล้วล่ะ แคปไว้ ทีนี้จังบ่มีเรื่องมีราวกันว่า ปิว โอ้ย ปิวคือความเจ้าว่าล่ะวะเนาะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ เจ้าปิวบ่ปิวละ นี่บรรยากาศของปู่ขุนหาญยามมื้อแลง ตะเว็นตกดิน ฟังกับแก้ฮ้อง ฟัง โอ้ คือน้อยแต่สี่เทื่อหนึ่ง สี่ห้า ท่านผู้ชม ข่อยว่าสี่ได้บางหัน อันแต่ๆ นั่น บ่หนึ่งกับศูนย์เด้อ ว่าข่อยบ่บอก ฮ้องสี่เทื่อแล้วก็ แต่นั่นน่ะ อันนั้นน่ะ บ่หนึ่งกับศูนย์ คันแม่นลงท้ายแบบนี้ว่า เอ้า 40 ก็ได้ 41 ก็ได้ อ่ะ พอ มื้อนี้ พ่อทองแหล่คนเดิมก็สิขอลา ปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ 10 บ้านซา ห้าบ้านลือ ขอขอบคุณล่วงหน้านะครับเนาะ ที่ปู่ขุนหาญมอบโชคลาภใหญ่กับให้ช่องพ่อทองแหล่เป็นงวดที่ 10 นะครับเนาะ เป็นงวดที่ 10 มอบโชคลาภใหญ่ให้ช่องพ่อทองแหล่มื้อนี้ ผมสิขอลาปู่ขุนหาญให้ผู้ข้ากลับบ้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเนาะ ท่านผู้ชมครับ เพิ่นให้โชคให้ลาภใหญ่หมู่เจ้าแล้วล่ะ อย่างคัก อย่าลืมอย่าพลาดแคปไว้ มื้อนี้เอาส่ำนี้ ให้หมู่เจ้าเฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ กับปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ ให้โชคให้ลาภใหญ่กับช่องพ่อทองแหล่ เป็นงวดที่ 10 นะครับเนาะ เป็นงวดที่ 10 ขอให้หมู่เจ้าเดินทางไปไสมาไสแคล้วคลาดปลอดภัย นอนหลับฝันดี ความเจ็บใดความไข้อย่ามี นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน แปดมือมาได้แก้วมณี ตื่นขึ้นมาอีกมื้อหนึ่ง 16 มีนาคม พ.ศ. 2568 แม่ค้าขายลอตเตอรี่ยังแท้แลแท้แลมาติ บ่ได้พูดพร่ำทำเพลง หยิบให้หมู่เจ้าโลด ตรงกับหมู่เจ้าคิด ก็เลขปู่ขุนหาญพอดีได้รางวัลใหญ่นะ ให้หมู่เจ้าเฮงๆ รวยๆ ทุกท่าน นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ เอาคือเอาไว้สิ สิค่ำอยู่แล้ว โอ้ ครับ ไป